สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องนายเอกวันนี้ ผมมีข่าวสำคัญเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งขณะนี้กำลังเข้าสู่เฟสที่ 3 แล้วนะครับ โดยเฉพาะวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญ เพราะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้นัดประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อพิจารณาเรื่องเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต รายละเอียดที่ต้องจับตาดูมีอะไรบ้าง วันโอนเงินวิธีใช้เงินการล็อกอำเภอรอคำตอบจากที่ประชุม มาดูรายละเอียดกันเลยครับ 1. การประชุมใหญ่วันที่ 10 มีนาคม 2568 เกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท วันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ที่ทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรี จะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเด็นสำคัญของการประชุมมีดังนี้ 1. ประกาศวันโอนเงินว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะเข้าระบบวันไหน 2. รูปแบบการใช้เงินจะยังล็อกให้ใช้จ่ายในอำเภอทะเบียนบ้านหรือสามารถขยายขอบเขตการใช้ได้ 3. ความคืบหน้าของการแจกเงินในเฟส 3 ใครจะได้รับสิทธิ์บ้าง โครงการนี้ยังคงอยู่ในกรอบเดิมของไตรมาสที่ 2 หมายความว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 จะเริ่มจ่ายได้เร็วที่สุดในช่วงเมษายน มิถุนายน 2568 2. เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ใครได้บ้าง เฟสที่ 3 นี้จะเป็นรอบของบุคคลอายุ 16 ปี 59 ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ข้อมูลจากกระทรวงการคลังระบุว่ามีประชาชนกลุ่มนี้อยู่ประมาณ 16 ล้านคน ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ และเตรียมยืนยันสิทธิ์สำคัญมากเงิน 10,000 บาทในเฟส 3 นี้ จะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่จะต้องใช้ผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น ผู้ที่ได้รับเงินในเฟสก่อนหน้าได้แก่ เฟส 1 กลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เฟส 2 ผู้สูงอายุที่ได้รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน สำหรับเฟส 3 ต้องรอประกาศจากที่ประชุมวันที่ 10 มีนาคม 2568 3. คำถามสำคัญที่ต้องรอคำตอบจากที่ประชุม คำถามสำคัญที่ประชาชนสงสัยมากที่สุดคือเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้ สามารถใช้ได้ที่ไหน รัฐบาลยังคงยืนยันมาตลอดว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะใช้ได้เฉพาะในอำเภอที่อยู่ในทะเบียนบ้านของผู้ได้รับสิทธิ์ แต่ช่วงหลังๆมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนจำนวนมากให้ขยายขอบเขตการใช้จ่ายได้มากขึ้น ดังนั้นวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นี้ จะเป็นวันที่เรารู้ชัดเจนว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะล็อกอำเภอหรือไม่ 4. สถานการณ์โอนเงินของผู้สูงอายุเฟส 2 สำหรับผู้สูงอายุเฟส 2 ที่ยังไม่ได้รับเงินนั้นยังมีโอกาสได้รับโอนเงินในรอบโอนซ้ำ รอบโอนเงินซ้ำครั้งที่ 2 โอนเงินวันที่ 28 มีนาคม 2568 ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อน 25 มีนาคม 2568 รอบโอนเงินซ้ำครั้งที่ 3 รอบสุดท้าย โอนเงินวันที่ 28 เมษายน 2568 ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อน 23 เมษายน 2568 ถ้าผู้สูงอายุคนไหนยังไม่ได้รับเงินรีบไปผูกบัญชี พร้อมเพย์กับบัตรประชาชนด่วน ถ้าผ่าน 28 เมษายน 2568 แล้ว ยังไม่ได้รับเงินรัฐบาลจะถือว่าไม่ประสงค์รับสิทธิ์ และจะตัดสิทธิ์ทันที 5. กลุ่มตกหล่น ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้ลงทะเบียนใหม่ กลุ่มสุดท้ายที่ยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาท คือกลุ่ม ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งขณะนี้รัฐบาลกำลังเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติม แต่จะมีเงื่อนไขพิเศษคือรัฐบาลจะตรวจสอบว่าไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ การตรวจสอบนี้จะใช้วิธีตรวจสอบซิมโทรศัพท์ว่าหากมีประวัติใช้เน็ตมือถือมากกว่า 500 MB ภายใน 3 เดือนย้อนหลังอาจถูกตัดสิทธิ์ การเปิดลงทะเบียนกลุ่มนี้จะประกาศภายในเดือนมีนาคม หรือเมษายน 2568 6. สรุปจับตาดู 10 มีนาคม 2568 นี้ให้ดี วันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นายกเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ วันอังคารที่ 11 หรือ 18 มีนาคม 2568 นำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ วันประกาศผลเฟส 3 รอลุ้นว่าใครได้สิทธิ์ วันโอนเงินกำหนดวันแน่ชัดว่าเงินเข้าวันไหน วิธีใช้เงินจะล็อกอำเภอหรือเปิดให้ใช้จ่ายอิสระ การลงทะเบียนกลุ่มตกหล่น กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงินหรือไม่ สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องนายเอก เพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับเงิน 10,000 บาทเฟส 3 นี้ รอลุ้นคำตอบจากที่ประชุม 10 มีนาคมนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ